สามสองหนึ่ง
ยิงกำหัวนี่ไงยิงปะกำหัวนี่ไงยิงปะ
ฮะ
นี่ทีมทีมเราเสียไปหนึ่งคนตั้งแต่เริ่ม
เพิร์ทครับเป็นทีมตัดต่อครับผม
หญิงค่ะทีมแอดมินค่ะ
ฝนแอดมินค่ะ
แคปที่ตัดต่อครับ
โอเคเข้าใจกติกาแล้วนะ
อ่า เข้าใจแล้ว
สามสองหนึ่ง
ยิงยิงกำหัวนี่ไงยิงปะกำหัวนี่ไงยิงปะกำหัวนี่ไงยิงปะ
นี่ นี่ทีมทีมเราเสียไปหนึ่งคนตั้งแต่เริ่ม
บุ้งบุ้งถามกูเลยเฮียบุ้งถามกูเลย ในขอขอดูโพสต์หน่อยเพิร์ดโอเค
อืม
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 ทำไงดีวะ
เอามันยากเกินอ่ะ
ทำไงดีอ่ะช่วยหน่อย
เออพี่ ตาย
ช่วยหน่อย
ตาย ไม่รู้ไปไหนเลย
คิดว่าทำงานที่ Easy and Perfect เป็นไงผล
อืม มึงอย่าทำตัวอย่างนี้ได้ไหม มึงจะหล่อเพื่อ โอเค
ใช่ป่ะใช่ป่ะใช่ป่ะเมื่อกี้พูดว่าอะไรนะเมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ
โอเค
ใช่ป่ะ
โอเค
ใช่ป่ะ
หล่อเพื่อ
ไม่เมื่อกี้ ก่อนโอเคอ่ะพูดว่าอะไร
มึงจะทำตัวหล่อเพื่อ
ทำไม
ไม่หนูถามมันเมื่อกี้มึงจะทำตัวหล่อเพื่อ
เพื่อคุณไงครับเพื่อคุณไงครับ
อ๋ออ๋ออ๋ออะไรนะ
เพื่อคุณไงครับ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっともう
อ๋อ
หลุดแล้วหนึ่ง
戻れなくたって忘れない
ไอเพิร์เธอได้
โอเค โอเคพี่หญิงว่าลำโพงของเราเป็นไงบ้างครับ
ดีก็ดีแบบ
แล้วคุณภาพ
แล้ว
แล้ว
กูจะหล่อเพื่อ
เพิร์ด
แล้ว แล้วข้างบนหัวกูคืออะไร
แอบไง
เฮียศูนย์คะแนนเสียฟอร์มไว้ก่อน
ทายก่อนเหรอ
เออทายก่อนทายก่อน
อ่า
เดี๋ยวคิดก่อนมันคืออะไรอ่ะดังเหรอ
สาม
ผิดผิดผิดอ่ะขึ้นมาเลย
ผิด มุ่งแต่พี่แคปนะเขาบอกว่า
จริง
จริง
แล้วเมื่อกี้หนูบอกว่าจริงไหมพี่หญิง
พี่จะฆ่าเลยแล้วแหละ
คำคำคำบนหัวง่ายจริงปะ
พี่จะพี่โคตรมั่นใจไอ้เหี้ย
จริง